นี่นะครับบรรยากาศก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ
นี่นั่นก็ไม่ใช่เขานี่หน่อยกำลังถอนหญ้าอยู่
อืมตะลุงกำลังถอนหญ้าแต่นี่ไปนั่งพูดคุยกับตะลุงดีกว่าเนาะ เอาพื้นมาไหมแหละ
เอออย่าเทศบ่อย่านอเออตาพุตาลี
อืม
รอ
ดอวิเป็นยโกยแล้วพื้นตาคาวี
บลี
ไอ้นี่พี่พี่ เอฟ ซีทุกคน
ที่เราอย่างก็
เทนอ
อืม
แต่แฮคือบ้านแม่เย่วะ
เออ
กูชูคลีกะ
กูชู
เป็นยังให้มาอื้อนะกว่า
อืม
นี่นะเดี๋ยวผมให้น้องนวลกับ
แต่มาเอออย่ามา
กับ คุยกับพ่อเขาก่อนนะ
อืม
อ่าน้องนวลอันนี้ ให้พ่อพ่อน้องนวลด้วยนะ
ขอบใจจ้ะ อีอวดาเออปุยที่ไหนอี
วินเนี่ย
เออ
อยากกับปอปากคอ
ตามเลยหมอ
มี
ตามเลย
มีมีมี น้องนวลก็ช่วยพ่อน้องนวลถอนหญ้าก่อนก็ได้พ่อ
อืม
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะพี่พี่ เอฟ ซีทุกคนน้องนวลก็ไม่ได้ค่อยกลับมาหาพ่อเขาด้วยไง แต่พ่อเขาก็เหมือนกับว่าเป็นคนเหมือนปกติเหมือนเราแล้วแหละแต่แกก็แก่ขึ้นมากแล้ว
บุญยให้คือนะก็
ถ้าคุยบาเมียบู
ชราขึ้นเยอะ
อืมดอเออ นั่นนอเลยให้กีบอกก็ลิก็เอาไว้เก็ตมั้ยล่ะ
ตำดูบาเนาะ
เนาะ
อืม
เออ กีบอก เอาวินมาปลอกิเออแค่เลยอ่ะ
เออ
นมาปลอได้ก็หรอ
กา
อืม
โอกาโอ
ตอนนี้ผมมือแล้วคิดว่าคือนานแล้วป่ะหมอ
ผมบูฮัมหัวมาเลย
อืม
ที่เราเยบา
น้องนวลลองถามถึงพี่จันที่พี่จันได้กลับมาที่หาดตะลุงบ้างเปล่า
นั่นนอไปให้กีคือบ้านก่อนนะก็
เฮ้อ
ไม่ได้มาจ้ะ
ที่บา
อืม ก็ตะลุงก็เริ่ม
ชาบอ
เริ่มกลับมาปลูกผักอะไรเยอะขึ้นมากแล้วเนาะหลังจากที่เรามาครั้งก่อนนี่
น้องมิลีอ่ะ
อ๋อลิบา
มีเขาพูด ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะครับก็ยังไงก็ต้องขอโทษพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ สามสี่ วันเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ได้นะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเพราะผมก็ติดภารกิจ ไปฝั่งพม่ามาเป็นอาทิตย์เลยนะผมก็เพิ่งจะกลับมาถึง ไม่กี่วันนี้นะผมเลยตั้งใจจะมาถ่ายคลิปเลยมาเที่ยวหาตาลุงนะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเพราะที่ผมไปฝั่งพม่านี่คือว่า ผมไปช่วยน้าผม เกี่ยวข้าวเหมือนกับว่าปลูกข้าวที่เขาปลูกไว้นะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเหมือนกับว่าเริ่มจะเกี่ยวได้แล้วผมก็เลยไปช่วยเขาดูแลก่อนนะก็ผมก็เพิ่งกลับมาได้ไม่กี่วันนี้ก็วันนี้ผมเลยตัดสินใจว่าผมจะมาเที่ยวหาตาลุงนะก็ น้องนวลก็บอกว่าบ่นคิดถึงหาตาลุงมากเลยซึ่งวันนี้ผมก็ วันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีตังค์ช่วงนี้ผมก็ไม่มีตังค์ผมก็เลยได้ซื้อปลากระป๋องมาม่ามาให้ตาลุงกินนะแต่น้องนวลก็บอกว่าอยากจะเจอตาลุงมากเลยใช่ไหมน้องนวล
ใช่จ้ะ
นี่น้องนวลก็อยู่กับผมนะ
สวัสดีจ้า
ก็ตอนนี้เราก็ไม่ได้เจอตาลุงนานแล้วไม่รู้ว่าตาลุงเป็นยังไงบ้างนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะหลังจากที่ผมไปฝั่งพม่ามาผมกลับมาเนี่ยผมก็ได้มันกลับมาดูคลิปน้องพิมพ์มิสเตอร์แฟงหรือว่าใครต่อใครตาลุงแกก็เหมือนว่า แกก็เริ่มจะแก่ลงทุกทีทุกทีนะหลังจากที่แกเหมือนกับว่าถอนโดนถอนวิชาอาคมหมดแล้วตอนนี้ตาลุงแกก็เริ่มจะแก่ลงทุกทีนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนก็วันนี้ผมตั้งใจซื้อของมาให้แกกินนิดหน่อยเดี๋ยววันหลังผมก็จะค่อยซื้อของที่ กินแล้วมีวิตามินต่อข่าวนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนก็เอางี้เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะน้องนวลก็บ่นคิดถึงอยากมาหาตาลุงมากแล้วเอางี้ไปแล้วไหมน้องนวล
ไปจ้ะ
ไปครับ ก็หลังจากที่ผมไม่ได้มาหาตาลุงหลายวันตาลุงก็เหมือนว่าได้ทำความสะอาดตรงที่เขาอยู่พอประมาณนั้นนี่นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนแล้วดูกล้วยที่ครับก็เริ่มจะสุกแล้วน้องนวลดูดิใช่ไหม
ใช่จ้ะ
สุกยังครับ
และใกล้สุกแล้วจะมีรอยมีคนเด็ดด้วยจ้ะ
อืมนี่นะพี่ เอฟ ซี ทุกคน นี่เดี๋ยวตาลุงก็คงจะตัดแล้วนะ
ใช่
อืมเพราะที่ของตาลุงเนี่ยแกก็เหมือนกับว่าแกก็
อืมมีคนตัดต้นกล้วยนะ
ไม่มีอะไรทำ ใช่มีรอยตัดต้นกล้วยด้วยแกก็อ๋อนี่ไงกล้วยอยู่นู่นไงเขาตัดทิ้งไว้นั่นนะ
ใช่นี่ไง
ใช่แล้วมีน้องหมาตัวหนึ่งด้วยนะน้องหมาของใครไม่รู้
น่าจะลงมานะจ๊ะ
อืมนี่เขาเรียกกล้วยอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน กล้วยนมกล้วยอะไรไม่รู้เหมือนกันพี่พี่ เอฟ ซี ที่รู้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ นี่ตาลุง
อืม โล่งมากเลย
ใช่ หลังจากที่เราไม่ได้มาหาตาลุงหลายวันนี้ตาลุงก็ได้ทำความสะอาดตรงบริเวณเขาอยู่นี้ไปเยอะเลยนะเปลี่ยนไปเยอะเลยสถานที่เปลี่ยนไปมากไหมน้องนวล
มากอยู่จ้ะ
อืม ดูนี่นะครับ เราไม่รู้จะได้เจอพ่อของเจ้าหรือเปล่าอุ้ยฟักลูกเบลเลอร์เลยน้องนวลดูดิ นู่น
อ๋อ
เจอไหม
อืม
นี่นะครับฟักแล้วเริ่มจะตายแล้วแต่ลูกใหญ่มากเลยนะ
ใช่จ้ะ
นี่นะครับบรรยากาศก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ
อุ้ยนั่นก็ไม่ใช่พ่อนี่นะกำลังถอนหญ้าอยู่
อืมตาลุงกำลังถอนหญ้าแต่นี่ไปนั่งพูดคุยกับตาลุงดีกว่าเนาะ เอาพื้นมาไหมแหละ
เอออย่าเทศบ่ยเนาะเออตาพุตาลี
อืม
รอ
ดอวิเป็นยโกยแล้วพื้นตาคาวี
บลี
ไอ้นี่พี่พี่ เอฟซีทุกคน
ที่นอกอีกอ่ะ
เทนอ
อืม
แต่แฮกคือบ้านแม่เย่วะ
เออ
อู้ชูคลีกะ
กูชู
จะอยู่ให้มาอื้อเนี่ยกว่า
อืม
นี่นะเดี๋ยวผมให้น้องนวลกับ
แต่มาเออยังมา
คุยกับพ่อเขาก่อนนะ
อืม
อ่ะน้องนวลเอานี่ ให้พ่อพ่อน้องนวลด้วยนะ
ขอบใจจ้ะ อีอวดาเออปุยที่ไหนอี
วินเนี่ย
เออ
อยากกับปอปากคอ
ตามเลยหมอ
มี
ตามเลย
มีมีมี น้องนวลก็ช่วยพ่อน้องนวลถอนหญ้าก่อนก็ได้พอ
อืม
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนน้องนวลก็ไม่ได้ค่อยกลับมาหาพ่อเขาด้วยไง แต่พ่อเขาก็เหมือนกับว่าเป็นคนเหมือนปกติเหมือนเราแล้วแหละแต่แกก็แก่ขึ้นมากแล้ว
บุญยให้คืนน่ะก็
ถ้าคุยกับเมียบู
ชราขึ้นเยอะ
อืมดอเออ นั่นนอกเลยให้กีบอกก็ลิฮีก็เอาวิเกตมั้ยล่ะ
ตำดูบ้านเนาะ
เนาะ
อืม
เออดีบอก เอาวินมาปลอกกินเออแค่เลยอ่ะ
อืม
นมาปลอกได้ก็หรอ
กา
อืม
我个我
ตอนผมมือแล้วคิดว่าคือนายแล้วป่ะหมอ
ผมบัวหมัวมาเลย
อืม
ที่เราเยอะบ้า
น้องนวลลองถามถึงพี่จันที่พี่จันได้กลับมาที่หาดตะลุงบ้างเปล่า
นั่นนอไปให้กี่คือบ้านก่อนนะก็
เออ
ไม่ได้มาเลย
พี่บ้า
อืม ก็ตะลุงก็เริ่ม
ชาบอ
เริ่มกลับมาปลูกผักอะไรเยอะขึ้นมากแล้วเนาะหลังจากที่เรามาครั้งก่อนนี่
น้องมิลี่อ่ะ
มีก็
อ๋อ
นี่นะอันนี้ต้นยาสูบนะพี่พี่ซีคนนี้ต้นยาเส้นนะ นี่ เขาไว้ปลูกแต่ต้นนี้นี่ผมเรียกไม่ถูกนะเขาไม่รู้เขาเรียกอะไรนะนี่ ยอดอ่อนมากเลยน่ากินมากเลยนะไม่รู้กินได้เอาพื้นวิทยาโดใจวิญญาเสียหรอ
อ๋อเสีย
แต่ลุงแกบอกกินได้นะนี่ยอดยอดอ่อนมากเลยแกทำขึ้นเป็นเถาวัลย์เพื่อจะเลื้อยขึ้นนะ ที่ของตะลุงนี่ก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วมันมี นี่ ปลูกของมาก
เอาวินเนาะ
อืม
อืม
อืมอืม เอาเลยครับสิบโ
มีต้นมะม่วงด้วยไม่ใช่เหรอน้องนวลน่ะ
อันนี้น่าจะใช่อ่ะ
อืม
เอาวิตาโคซ่า
อืม
ใช่จ้ะ
อืม มีต้นมะม่วงนี่ก็ต้นมะม่วงนะนี่พี่สิคนลุงแกปลูกเยอะเลย นี่แต่เป็นพริกเม็ดสีม่วงพริกแกก็เริ่ม เริ่มไม่ดีนะนี่ มีกล้วยด่างด้วยนะ ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่กล้วยด่างกล้วยอยู่ข้างในนู้นกล้วยอะไรกล้วย นี่นะครับ มีผักสวนครัวบ้านเขานี่เขาปลูกผักไว้ปลอดสารพิษหมดเลยนะผักของแกนี่ไม่ได้ฉีดยาไม่ฉีดยาฆ่าแมลงหรือว่ายาฆ่าหญ้าอะไรแกจะถอนเอาอย่างเดียวนะแกจะปลูกแบบธรรมชาติล้วนๆเลยนะนี่นะครับ
เอาวินนอนหรอมั้ง
อืม เนาะ
เดี๋ยวเราไปเดินเยี่ยม นี่ลุงแกก็เริ่มถอนหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว กินโจ้กินน้ำน้ำตาดูนี่ย่อ
อืม
เออน้ำเปล่าอ้อเพนในหมอ
แม่
เออ ลุงแกเดี๋ยวเราไปเยี่ยมตรงบ้านตะลุงดีกว่าเนาะไม่รู้ว่าอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะหรือเปล่านะ หลังจากที่ผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะ นี่นะครับ
เอาวินนอ
ก็มีต้นทุเรียนด้วยนี่นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะ ทุเรียนด้วยนะนี่ น้องนวลอะไรล่ะจ๊ะ
อ๋อเป็นที่ท่านพ่อของข้าปลูกไว้นะจ๊ะ
ตะมือเนี่ยพึ่ง
ตะบะโพ
อ๋อนี่ผักกาด นี่ นี่นะครับ เราไม่รู้ตะลุงแกปลูกอะไรเยอะแยะมากมายไว้กินเนาะ แล้วข้างหลังบ้านนี่มีกระต๊อบด้วยไม่ใช่เหรอกระต๊อบอะไรเหรอ
ไหนจ๊ะ
ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเดินสำรวจรอบบ้านก่อนเนาะ
จ้ะจะคนั่งกับท่านพ่อค่ะตรงนี้
เอาพื้นวิเดดมือเพื่อขอ
อ่าจำลือ พูดดีพูดรอ
อ๋อมีคอกเป็ดด้วยเล้าเป็ดเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูก่อนเนาะ นี่ นี่นะครับ มีลูกเป็ดด้วยนี่ลุงแกทำด้วยมือเลยนะลุงแกนี่เก่งมากเลย ลุงใช้แบบชีวิตแบบพอเพียงเนาะ เขาอยู่แบบพอเพียง โอ้เหรอทุดดี้เดี๋ยวหมอพื้หมอ
อืม
นี่นะครับ ปลาแกก็อุ้ยมีปลาช่อนด้วยดู ดูดิครับ แกอยู่แบบธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งคุยกับตะลุงดีกว่าเนาะเราหลังจากที่ไม่ได้มาเที่ยวหากันนานมากแล้ว ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ น้องนวลก็คุยกับพ่อเลยหลังจากที่ไม่ได้
เอา เอาวิเออจะน่าจะจออะไรให้กี่ดีวะ
ที่บา จะเจ้าที่บาโมคุมรู้ที่บานอกกะบา ตาบอ
อืมก็บอก
我嘞那也是吧？
เขาบอกว่าพี่เขาก็ไม่ได้กลับมาหานะ
เดินตาคือ ทำมาเลยอ่ะ
没啦，
เนื้อตาเรื่องเนื้อมาลูกยังไง
他们嘞，
ไม่มีแล้วตอนนี้แกเป็นคนดีแล้วแกวิชาคมของแกไม่มีแล้วโดนนจอเนี่ยอากินคอหรอหมอ
哦，
ไม่กลับมาแล้วนะพี่พี่ทุกคนก็พี่ชายของเขานี่หลังจากที่กลับมาครั้งนั้นเหมือนกับว่าจับตะลุงไว้ไม่ให้ใครเห็นนะซึ่งวันนี้ก็เขาปลดปล่อยตะลุงไปนานแล้วตอนนี้เขาบอกว่าไม่ได้กลับมาหาแกนานแล้วนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่ชายของแกเนี่ย
对吧？
จะกลับมาตอนไหนและจะกลับมาเล่นงานตะลุงหรือเปล่านะ ตอนน้องมีรีวี
哦，对吧？给他们哈喽，
ตอนน้องมีลำคอ
哦，没得那米吧？
อืมแต่ลุงแกบอกว่าแก น่าจะกลับไปบ้านบ้านทางนู้นเหรอบ้านใครนะมันตาฮีอะไรรุ่นนึกว่ามีเนี่ย
บ้านหนา
啊，
มันตาฮีอะไรนะพุทธฮี
呃，那也破嘿。
อ๋อเขาบอกบ้าน นะหลานเขานะ ที่แกที่เราเคยไปถ่ายที่เจอตะลุงของเขานะก็บ้านหลังนั้นคือว่าเป็นบ้าน หลานของเขาเนาะ แกว่าเด็กเคยก็ต้องกลับไปนั่งกินข้าวฝั่งนู้นเพราะต้องใช้เวลาเดินทางก็ไกลพระยีหมอเพื่อหมอ
พายี
ก็ไกลพอมานะจากบ้านที่ที่ตะลุงอยู่กับบ้านหลังนั้นนะ ที่น้องน้องนวลเคยอาศัยอยู่กับน้องจันนะบ้านทางฝั่งนู้นนะเพราะต้องเดินทางก็ไกลเหมือนกันใช่ไหมน้องนวล
ใช่จ้ะ ข้าไม่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านข้าฝั่งนู้นมานานแล้วมากแล้ว
อืม อืม แล้วไม่รู้ว่าพี่จันเนี่ยจะกลับมาตอนไหนหญิงชราได้กลับมาปล่อยหาเขามั่งกลับมาหาตะลุงมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็วันก่อนพี่ข้าก็กลับมาแต่ว่ากลับแล้วจ้ะแต่ว่าพี่ข้ามาทีก็ที่บ้านนาด้านล่างนู่นเลยจ้ะ
อืม
ที่พวกพี่
อ๋อ
อยู่นั่นเลย
อืม และน้องทิพย์เป็นไงบ้างตอนนี้
น้องทิพย์ก็ดีจ้ะก็มีความสุขดี
อืม เนอะพวกมือเอาไว้กันเนี่ยนะว่ากูบ้ารอบย่ออุ้มมือโอเคเหรอปัดรวดด้ากันเนี่ย
เออ เออ
พอต้องบอก
แล้วมา คุยในบ้านน้ำมีบา
ก็ต้องบอกตัดลุงนะลูกสาวคนเล็กของแกเนี่ยคือว่ายังอยู่สบายนะแกได้อยู่กับท่านชายอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วจ้ะพวกเราอยู่กันสองคนแล้วก็เออน้าน้า ของพวกพี่แหละจ้ะ
อืมและท่านชายได้มาเที่ยวหาน้องทิพย์มั้งน้องทิพย์มั้งไหม
วันก่อนก็มาจ้ะมากับพี่แฟรงค์
อ๋อ หนึ่งผู้มือแล้วเป็นไงเนี่ยแต่ตออุลิอุเหรอเออท่านชายหมอ
อืม
นบ้าสาเออบัดได้กันได้กันนี่
เออบ้านน้ำมีบา
กูดอนหนึ่งผู้มืออะไรเนี่ยแกเลยอุเหรอเออป่วยได้ก่อนเหรอนบ้าสาเออวะย่อ
แม่
พอต้องบอกตัดลุงกันนะว่าลูกสาวแก
บ้านน้ำมีบา
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
โยดาเลตำรวจเนี่ยตาคู่จ้าก็
เนเลอุเดบเวกะ
อืม
哎呀，有有我吧，有我的朋友。
แต่ลุงบอกว่าจะไม่ไปอยู่นะแต่ลุงจะอยู่ตรงกระต๊อบแกอย่างเดียวนะแกจะไม่ไปไหนนะเพราะแกบอกว่าแก เหมือนกับว่าอยู่กับตรงนี้มานานแล้วแกไม่อยากจะไปไหนแล้วนะแกจะอยู่ตรงนี้จนกว่า แกจะหมดลมหายใจนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะที่ของแกเนี่ยแกก็ปลูกอะไรเยอะแยะกินมากมายแกก็เป็นห่วงที่ของแกนะในเร็วอู้นอกขุลหมอหนูอู้เพชรหรอหมอ
我的配了耶，
อืม
有我那个吧。
อ๋อ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะให้ผมด้วยนะครับเพราะตาลุงตอนนี้ก็ แกก็เริ่มแก่มากขึ้นทุกทีทุกทีนะดูจากหน้าตาหลังจากที่ผมกลับไปฝั่งพม่ามาเกือบอาทิตย์นี้ก็มาเที่ยวหาแกเนี่ยโหแกก็เริ่มแก่ลงมากแล้ว
โดยเอาวิในคือตะพัดไอ้เนี่ยที่ก็ลูกชูแกกลายเหรอ
อืม
โอ้ยเลบนคบา
ดันอ้อมีอะไรนี่
โอ้อเมริกาบารามี
เขาก็บอกว่าแกกินข้าวกับผักที่บริเวณที่เขาปลูกอยู่นี่แหละอืม
เพราะว่าท่านพ่อของข้าเริ่มแก่ลง
อืม
ก็เลยไปล่าสัตว์ไม่ค่อยได้แล้วจ้ะช่วงนี้
อืมประมาณนี้ก็ลุงแกแต่ลุงแกก็เริ่มแก่แล้วแกก็จะไม่ไปหาของป่าแล้วแกก็จะกิน
แล้วก็ปลาตัวเล็กๆนี่
พวกผัก อ๋อตกปลาบริเวณนี้หรือว่าดักประทัดบริเวณนี้นะแกก็จะกิน ก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยถ้าผมมีตังค์เนี่ยผมก็จะหาซื้อของที่ดีๆที่กินแล้วมีวิมี ร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวค่อยซื้อมาให้แกกินดีกว่าเนาะ น้องนนท์ก็บอกพ่อด้วยนะ
อันนั้นแต่อุโคตาจีอุมาอันนั้นกับปุยนะตาอ้อเล อ้อบะขาดวีเดบากีชูบาชูเอมอ
อืม
เลอ้อ เดอาจีอุทาเนี่ยมอ
แม่
เอาวินลูพีเลีย
ลูกบ้า
อืม
ขบหาน
บากูมอ
ดอกมึงนครนึงมีเพศหรอหมอพูหมอ
อืม มันละก็ยังไม่เคย
กลางคืนแกก็มีแต่โซลาร์เซลล์นะที่ดอกเมอูวิมันแต่เฮ้น่ะแหละ
ตัวจ้า
อ๋อโซลาร์เซลล์ที่แฝงมาให้นี่คือว่าแกก็ใช้กลางคืนก็ไม่ค่อยสว่างมากนะถ้ารอให้เรามีตังค์เดี๋ยวไปซื้อโซลาร์เซลล์อันใหญ่เลยดีกว่านะอันนี้มันเล็กเกินเหมือนกับตะลุงแกนอนแล้วมันไม่ค่อยสว่างกลางคืนปุ๊บเวลา ไม่ได้รับไฟได้ไม่เยอะปุ๊บมันก็สว่างแป๊บเดียวก็ดับนะ
ดอกมึงนครนี่มีเนี่ยมีนี่หรอวะ
มีนี่มามา
อืม
แต่โลกาเลยบะเลลี่บะเลยมั้
เออ
ก็ตะลุงก็ตอนแต่ก่อนนี้แกนอนไม่หลับเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าจะมีวิชาความเหมือนว่าของแกจะขึ้นตอนนี้แกก็เริ่มดี
นี่
นี่
ขึ้น
เย็นเกยยฮกิอูเนี่ยหรอ
อืม
เย่บอปะเกฮกิอูบัดเดนละยาบะมอ
ก็น้องนนท์บอกว่าไม่รู้ว่า
เออ
ฮกิอูวินลูดิ
จะได้กลับมาอยู่กับตาลุงหรือเปล่า
ลูกลูกเยอะเนี่ยมีอุดรเจ้าแล้วเนี่ยนะ กูจะเข้าบ่ กูจะมันมันคือคือว่า กูน่ะน่ะพาโดนะ
อืม ก็น้องนวลเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเราขออนุญาตลาตาลุงก่อนดีกว่าเนาะเพราะตอนนี้มันก็เริ่มเย็นแล้ว อับ
มันจะอีกกี่ละวะ
แม่
อะพึก
ตับเลยว่า
เม
เออ
ไม่ใช่บักเก็ตเราหมอพึ่งหมอ
แม่ตับเลยหมอ
ก็ เมเมเมเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมค่อยกลับมาเที่ยวหาเขาใหม่นะ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องขอตัวลาก่อนนะ
เยฮกิฮัลกเลนะโอละ
แม่
ก็เดี๋ยวตอนนี้เราต้องพาน้องนวลกลับไปอยู่กับผมก่อนนะเพราะตอนนี้ก็น้องนวลก็ไม่รู้ว่าถ้าอยู่กับตาลุงเนี่ยยังปลอดภัยหรือเปล่าเพราะผมก็กลัวมากเลยกลัวที่พี่ชายเขาจะกลับมาเนาะก็เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมกับน้องนวลเนี่ยต้องขอเดินทางกลับก่อนนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนก็วันนี้ผมก็ดีใจมากนะที่ได้กลับมาเจอตาลุงยัง สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมแต่แกก็เริ่มแก่ขึ้นมากทุกทีแล้วเนาะ ก็เอางี้นะพี่ เอฟ ซี ทุกคนก็ยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับก็ยังไงก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนยังไงก็ต้องขอตัวนะครับสวัสดีครับ